มาเจอกับมาเฟียลิงกันหน่อย
มาเฟียลิง
เกริ่นเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้นะลิงกำลังโหดมาก
อืม ฉันเคยไปลพบุรีนะเธอ
อ่า
เป็นยังไง
เป็นเหมือนเมืองร้างเลยอ่ะเขาปิดตึกปิดอะไรกันหมดเลยไม่ให้ลิงแบบ
อ่าฮะ
เขาบอกว่ามีตึ
เหมือนไม่มีคนอยู่แล้ว
มันบุกเหรอ
กนึงอ่ะมัน
มันยึดเมืองเลย
เหรอ
ยึดเลย
มันยึดเมืองเลยมีแต่ลิงแล้วคนแถวนั้นก็จะปิดบ้านเงียบแบบเหมือนแบบ
เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้มันฉกของ
ใช่
ใช
อย่างเงี้ยเหรอ่
วงการลิงตอนนี้ top form
โอ้โห
ใช่
top form แค่ไหนเขาบอกว่าตอนนี้ถึงขั้นว่าไปกระโดดแย่งของแย่งอาหารจากคนที่เขากำลังเหมือนแบบขับรถจักรยานยนต์พี่เป๊ก
อ่า
อืม
รถล้มสิทีเนี้ย
ว้าย
เอ้ยไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ นี่
มาโอ๊ยตายแล้ว
อุ้ย
ว้าย
แย่งกันแบบนี้เลย
แล้วนี่มาไม่ใช่มาคนเดียวมีทีมเวิร์ก
แล้วมันไม่กลัวรถเลยนะ
โอ้ใช่อุฉกของ
อืม
โอ้ยตายแล้วเจ็บนะน่ะ
ประเทศไทยประเทศเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ
จริง
กับลิงเนี่ยนะ
ไม่ลักษณะหิว
ผู้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยมัน
ไม่ลักษณะหิว
อ๋อ
หิวหรือเปล่า
ไม่ได้หิวก็ทำแบบนี้ไม่ได้ไง
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะของร้านปะยางที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะคะจากภาพก็จะเห็นว่าพี่เสื้อชมพูนี่นะเขาขี่รถมาดีๆเห็นไหม
อืม
โอ
แต่พอ้เลยช่วงโค้งลิงตัวหนึ่งวิ่งพรวดกระโดดขึ้นไปเกาะหลังรถเขาก็เลยเสียหลักแล้วก็ล้มนะคะแต่คราวนี้ไม่รู้
ย
อืม
ว่าลิงพวกนี้ทำงานเป็นแก๊งไหมนะคะเพราะว่าพอรถล้มเสร็จพี่เจ้าของรถเขาก็วิ่งไปไล่ลิงตัวที่ก่อเหตุและสังเกตดีๆนะจะเห็นว่ามันมีลิงอีกตัวหนึ่ง วิ่งมาที่รถ
มันอยู่มุมตึกนะแล้วมันวิ่งออกมา
มาขโมยอาหารต่อเหมือนมัน tag team กัน
อืม
ใช่พอไอ้ตัวนั้นดึงล้มแล้วฉกของไปแล้วถุงนึง
โชคดี เนี่ยเดี๋ยวพี่ดูนะเห็นไหมเพราะเนี่ยเขาละพี่เขาจะวิ่งไปไหนอีกตัวหนึ่งมาละนี่มาหยิบอาหารแล้วโชคดีว่าเขาหันมาเห็นก่อนคราวนี้เจ้าของร้านปะยางก็ออกไปช่วยได้ทันเขาก็เลยยังมีกับข้าวเก็บไว้กิน
ไปแล้วนะไอ้ตัวนั้นไปมาอีกแล้ว โอ้โห
อืม
ซึ่งพี่เจ้าของรถคนนี้นะคะชื่อว่าพี่เกียรตินะคะได้รับบาดเจ็บที่นิ้วชี้เท้าขวามีเลือดออกรถจักรยานยนต์ก็เสียหายนิดหน่อยส่วนอาหารนะคะแย่งลิงกลับมาได้นะคะ
โอ้ย
อืม
เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ
อืม
มาล้มที่โค้งนะคะพอจะหลับปุ๊บเห็นลิงมาตื่นค่ะตื่นมาตีกับลิงต่อ
ก็มีคนไปคุยกับพี่แกนะคะพี่แกก็บอกว่าเฮ้ยตอนเกิดเรื่องเนี่ยคือไปซื้อกับข้าวแหละจะกลับมากินที่บ้านแต่ดันมีปัญหากับลิงแล้วก่อนนะตามภาพอ่ะ
โอ้โห ค่ะ โอ้ ทะเลาะกับลิง
ย้ำด้วยนะว่าทุกคนที่ผ่านเส้นทางเนี้ยเส้นปรางสามยอดเนี่ยคือมันเป็นที่ล่ำลือแล้วตอนเนี้ย
ใช่
จริง
ทุกคนก็จะระมัดระวังตัวเหลียวซ้ายมองขวา
อืม
ถูก
ว่ามีลิงมันซ่อนอยู่มุมตึกหรือเปล่าปกติตัวแกเองแกก็บอกว่าแกระวังนะแต่รอบนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าพลาดจริงๆเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ใครไปลพบุรีนะไม่กล้าลงจากรถเพราะ
ค่ะ
จริง
ลิงมันจ้องจะแบบจะแย่งนู่นแย่งนี่แล้วใครจะเป็นคนแก้ไขนะเรื่องเนี้ย
ก็นี่ไงโดยส่วนตัวนะเขาบอกว่าอ่ะแล้วจะจัดการยังไงเขาบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกับลิงหรอก
อืม
ค่ะ
แต่สงสัยว่าลิงที่มารบกวนเนี่ยเอ้ยเพราะพวกมันหิวเปล่าเลยอยากฝากให้หน่วยงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบดูความเป็นอยู่ของน้องลิงหน่อย
ค่ะ
คือยอมรับว่าไอเราล้มเราก็เจ็บแหละแต่อีกใจนึงก็สงสารลิงเหมือนกันถ้าพวกมันอิ่มเนี่ยมันคงไม่ต้องมารบกวนชาวบ้าน
ไม่แล้วเราไปทำให้มันอิ่มแล้วจะให้มันอยู่ร่วมกับคนแบบนี้ไปเหรอมันก็ต้องจับแยกหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ต้องมีที่ให้เขาโดยเฉพาะ
พอมันหิวอีกมันก็มาทำแบบนี้อีกอัน
ใช่
ค่ะ
นี้เราไม่ได้อะไรนะเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนก็ต้องอยู่ส่วนคนลิงก็ต้องอยู่ส่วนลิง
งั้นเราก็ต้องย้ายชาวลพบุรีไปอยู่ที่อื่นไหม
เราไปอยู่ในป่า
แล้วให้ลิงมันอยู่ไปเลย
ฮะ
เนี่ยเอาไงอะ
ไม่ก็ต้องมีคนจัดการเพราะว่าปัญหาเนี้ยคนลพบุรีเขาก็เจอมาบ่อย
เขาก็เอือมอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นหน่วยงานไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไปจัดการเอาลิงไป
เขา
อืม
อยู่ตามป่าตามเขาไหม
หรือว่าเอามาไว้บ้านคุณพชร์อานนท์ไหม
อืม
ไม่
<laughs> สามไม่
นี่เขาบอกว่าดีนะที่ไม่มีเด็กนะ
ใช
เออ
่
โอ้โหถ้ามีเด็กเนี่ย
ใช่ ใช่
ไม่สมมติเสียชีวิตมีการเหตุการณ์เสียชีวิตขึ้นมาล่ะไม่ใช่หมายถึงกรณีนะแล้วใครจะรับผิดชอบ
เข้าใจ ถ้ามีเด็กมีอะไร
จริง
แล้ว ลิงมันไม่ได้กระชากค่อยๆนะมันกระชากแรงนะรถถึงคว่ำอ่ะ
แล้วลิงติดคุกมันก็ไม่เป็นไรด้วยมันไม่รู้สึกรู้สาหรอก
ลิงมันไม่ติดคุกมันลูกกรงมันก็รอดออกมาได้
เนี่ยชาวเน็ตก็บอกเฮ้ยปัญหานี้มันเป็นปัญหาซ้ำซากเหมือนกันนะเมื่อไหร่ห่น่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปแก้ไขปัญหาสักที
ใช
ค่ะ
หรือถ้าสงสารลิงอยากอนุรักษ์ลิงก็รีบหาบ้านหรือว่าหาพื้นที่ให้ลิงอยู่อย่างเหมาะสมเนี่ยพูดเหมือนพี่พจน์พูดเลย
ใช่เขาก็บอกว่าถ้าจะอนุรักษ์ไว้ก็ควรอนุรักษ์ในป่าไม่ควรอนุรักษ์ไว้เขตชุมชนที่อยู่อาศัยของคน
ค่ะ อืม
มันสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับคนเกินไป
ค่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าถ้าเอาเด็กซ้อนแล้วเด็กถือขนมไปด้วยนี่ก่ลัวเลยนะ
ใช
นะแล้วคนที่รับผิดชอบอ่ะไม่ว่าใครที่รับผิดชอบในส่วนนี้จะต้องมาจัดการหรือเปล่าไม่ใช่ปล่อยให้มันนี่มันไม่ใช่ปีสองปีนะเป็นสิบสิบปี
มันยืดเยื้อมานานนะเรื่องลิงเนี่ย
จริง
เพราะฉะนั้นต้องจัดการไหมหรือว่ารัฐบาลต้องช่วยเปล่า
ค่ะ
รัฐบาลก็ต้องช่วยนะเพราะประชาชนเดือดร้อน
แต่คราวนี้
แล้วดูดีเยอะแยะเลยนะ
เขาพูดแล้วไงพี่พจน์ว่ามีเรื่องการเยียวยาแต่จริงๆอ่ะเราไม่อยาก
โอ้ย
ไม่ใช่เยียวยาเราอยากอยู่ตามชีวิตของเราไม่ใช่มาอยู่กับลิงดูเซ็ตเกลื่อนถนน
ได้หรอกเราไม่ได้อยากบาดเจ็บไง ยังมีหน้ามาหาวใส่อีก
แล้วเยอะมาก น้องง่วง
ถ้า เราขับรถชนลิงตายเราโดนจับไหม
นั่นน่ะสิ
ก็กลายเป็นทารุณกรรมสัตว์
นั่นเสร็จ ใช
จริง
โด่น
นี่แหละทำไมมันเป็นอย่างนี้
แล้วดูดิมันซนจริงๆนะดูอ่ะ
อืม อืม
นะครับส่วนเรื่องการย้ายลิงเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่ากำลังเงียบๆอยู่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
ค่ะ
พูดไปก็เหมือนเป่าสากแต่เรามีข่าวดีมาแจ้งเป่าสากนี่พูดเองนะ
อืม
ล่าสุดมีการอนุมัตินะถ้ามีใครถูกลิงทำร้ายได้รับบาดเจ็บตอนนี้สามารถทำเรื่องขอรับเงินเยียวยาได้แล้วจะไปเสียเงินตรงนี้ทำไม
ค่ะ
นั่นน่ะ
ไม่เอา
จริง
สิโอ้โหคือโอ้เยอะจริงๆดู
ลิงออกไป
มันเยอะ
โอ้โห
โว้ยมันเยอะกว่านี้อีกฉันไปอ่ะฉันไม่กล้าลง
เหรอ
ไม่แต่ต้องจับจ่าฝูงให้ได้ถ้าจับจ่าตัวนำไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ไป
เลย
โอ้ตาย
อยู่ดีนะ
งั้นเราจะส่ง
แล้ว
ชื่ออะไรนะเธอชาเนะ
ซานิเดี๋ยว
ไปจับ
ไปจับลิง
ไอ้จับไปเท่าไหร่ถึงจะถามว่าชื่ออะไรนะเธอเนี่ยคือ
ไม่ส่งชานี้ไปจับ
ไปจับลิงเดี๋ยวหนูหาเลยตัวเป็นจ่าฝูงเนี่ย
จ่าฝูง เธอต้องไปเลย เดี๋ยวฉัน ทำชุดให้หนาๆว่าลิงกัดไม่ได้อ่ะ
โอ้แต่มันเยอะจริงๆน
เยอะมาก
เป็กกี้ไปด้วยไหม
ะ ไม่ไปได้
ใส่ชุดเขียวไปนี่แหละลิงมันกลัวมันนึกว่าต้นกล้วย
ลุง
เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าลิงที่นั่นอ่ะถ้าแบบได้ยินเสียงรองเท้าคอมแบทอ่ะรองเท้าทหารอ่ะ
ลิงมันกลัวจระเข้ เหรอ มันรู้
มันรู้มันหนีเลย
ไอ้พวกนี้มันรู้มาก
มันหนีเลยมัน
อะไร
แล้วดูมันเยอะจริงๆ
รู้เลย
เราจะส่งสองสาวนี้ไปเพราะว่านางเตรียมรองเท้าคอมแบทไว้แล้ว
ใช่
ยังไงก็แล้วแต่ฝากด้วย
กรณีบาดเจ็บเขาบอกมีกรณีบาดเจ็บด้วยนะให้จ่ายตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน
ค่ะ
30,000 บาท
อืม
และจ่ายค่าเสียโอกาสในการทำงานวันละ300ไม่เกิน180 วันตาม อันนี้มันเป็นการแค่ที่ปลายเหตุ
ปลายทางแล้วปลายทาง
ทำไมไม่เอาลิงแยกไปอยู่ที่ของเขา
ถูก
แล้วเขาบอกอีกนะพี่โพสว่าอะไรป้าถ้าเสียชีวิตเขาให้เท่าไหร่100,000
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
100,000ไม่คุ้มเนอะ
ไม่
100,000เนี่ยเสียดาย100,000จับลิงไปได้ตั้งหลายตัวเอาไปอยู่ในที่ของเขาอะ
แล้วชีวิต หนึ่งอ่ะ
คิดอะไรกันนะหรือว่า ไม่อยากจะพูดประเทศโอริไทยแลนด์โอริ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง